สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับนะคะ สู่ช่อง Pentaclesstar นะคะ ก่อนอื่นนะคะ ผู้อ่านอยากจะขอบคุณนะคะสำหรับผู้ติดตามที่ยังคงติดตามกันนะคะ ส่วนใครที่ยังไม่ได้กด Subscribe นะคะ ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้แก่กันและกันด้วยนะคะ วันนี้นะคะเป็นคลิปธาตุลมนะคะ มิถุนตุลกุมคนโสด ครึ่งหลังกรกฎาคมนะคะ มาอัปเดตกันว่า คนโสดนะคะ ช่วง ครึ่งหลังกรกฎาคมคุณเป็นอย่างไรกันบ้างคะ9 ดาบเลย เครียดอะไรคะคนโสด เด็กถือดาบ Queen Cups เด็กถือเหรียญ Temperance 5 ถ้วย Emperor 7 ถ้วย 10 ถ้วยน่ามีอะไรต้องเครียด คนโสดนะคะ ชาวธาตุลม ผู้อ่านมองดูว่าคุณอาจจะเครียดในการที่ไม่รู้จะเลือกใครหรือเปล่า เพราะว่าคุณมีเสน่ห์มากนะ ในช่วงครึ่งหลังกรกฎาคมนี้นะคะ 7 ถ้วย สงสัยจะเครียดเลือกใครไม่ได้ เพราะว่าไพ่บุคคลค่อนข้างเยอะนะคะ 7 ถ้วยนี่ก็คือคุณมีเสน่ห์มาก มีคนเข้ามาจีบคุณเยอะมากสำหรับคนโสดนะเนี่ย ดูสิคุณมีเด็กถือดาบนะคะ คุณมี Emperor 2 แล้วนะ คุณมี Queen Cup คุณมี Page of Pentacle เด็กถือเหรียญ คุณมี The World มี Temperance บอกได้เลย คนทั้งนั้น <laughs> ไพ่หลักค่อนข้างเยอะนะคะ Emperor Temperance The World เห็นไหมคะ คือผู้อ่านมองดูนะ ตอนนี้ชาวธาตุลม มิถุนตุลกุม คนโสด คุณเครียดที่ว่าคนเข้ามาแล้วไม่รู้จะเลือกใครหรือเปล่า มันเลือกไม่ถูก มันมีทั้งดีทั้งไม่ดียังไง คืออาจจะเป็น vibration ต่างกัน vibration คือความแตกต่างค่อนข้างเยอะ อาจจะมีคนที่เด็กกว่านะคะ เข้ามาคุยกับคุณอายุน้อยกว่าคุณ หรืออาจจะมีคนที่ผู้ใหญ่กว่า เป็นผู้นำดูแบบ บุคลิกโดดเด่นจริงจังนะคะ คนนี้นะ หรือว่าเป็นชาวธาตุน้ำนะคะ กรกฎพิจิกมีนก็ได้นะคะ แล้วเข้ามาเนี่ย ก็ทำให้ชีวิตคุณค่อนข้างโกลาหล <laughs> 7 ถ้วยมันเป็นพลังงานแบบมีเสน่ห์อะฮอตอะนะคะ แล้วจริงๆแล้วว่าอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงเยอะนะตอนนี้ในชีวิตคุณก็ได้ หรืออาจจะมีมาสักพักแล้วหรือกำลังจะเกิดนะคะ The World หมายความว่าคุณอาจจะได้มีเกณฑ์การเดินทางนะ คนโสดจะเดินทางไกลอะไปไหนหรือเปล่าไม่รู้อะเพราะมี Temperance ด้วยนะคะ Temperance ก็คือไพ่เดินทางอยู่แล้วนะคะ ข้ามน้ำข้ามทะเลอาจจะไปไกล นะคะ อาจจะไปไกลนะ มีการเดินทางไปเรื่องงานก็เป็นไปได้นะคะเนี่ยมีการเปลี่ยนแปลงแต่บอกเลยนะ ถ้าคุณเดินทางคุณมีการเปลี่ยนแปลงแน่นอนสำหรับคนโสดชาวธาตุลมนะคะ จะได้มีเกณฑ์การเดินทาง การเปลี่ยนแปลงและการเปลี่ยนแปลงนั้นน่ะจะทำให้คุณน่ะพบกับใครบางคนที่ อาจจะมีความเป็นคู่ของคุณด้วย The World นะคะ พบสายฝอหรือจะเป็นสาย Asian โอป้าอะไรก็ได้นะคะ ชาวต่างชาติหรือเป็นคนไทยที่อยู่ไกลจากคุณนะคะ มี vibration ที่แตกต่างนะคะ มีทั้งเด็กทั้งผู้ใหญ่วัยไล่เลี่ยกันนะคะ เป็นคนไกล ผู้อ่านมองดูว่าเนี่ยคุณมีสิทธิ์ที่จะเจอนะ แล้วสานสัมพันธ์กันได้ยาวๆด้วยนะ แต่คงจะเป็นการเริ่มต้นความสัมพันธ์นะถ้าเกิดสมมุติเจอนะคะ แต่สามารถสานสัมพันธ์ไปได้ยาวเพราะว่ามันมี10ถ้วยเห็นไหมคะ สามารถสานสัมพันธ์ไปได้ถึงขั้นแบบโอ้ย commitment เลยนะคะ คนคนนี้แต่ต้องเลือกดีๆนะ เพราะว่า7ถ้วยมีทั้งคนดีและคนไม่ดีนะคะ ต้องใจเย็นๆนะคะ มีทั้งมีเสน่ห์มีไม่มีเสน่ห์มีทั้งหล่อสมมุติโปรไฟล์ดีดูดีมีเสน่ห์นะคะ หน้าที่การงานดีนะคะ คนนี้อาจจะหน้าที่การงานดี คนนี้อาจจะแบบว่ากลางๆแต่ว่าถูกใจคุณอะไรอย่างเงี้ย คุณก็ต้องดูให้ดีๆนะ เพราะว่าหนึ่งในนี้ก็ต้อง มีคนที่ เฟกแน่นอนอยู่แล้วก็คือปลอมๆนะคะ แต่บอกได้เลยว่าคุณจะได้เจอคนที่เข้ามาแล้วสานสัมพันธ์กับคุณได้ยาวๆสำหรับคนโสดชาวธาตุลม ก่อนหน้านี้ผู้อ่านมองว่าคุณอาจจะมีประเด็นกับใครก็ได้นะคะ เนี่ยแล้วทำให้คุณเป็นแบบก้าวดาบอะเนาะคิดมากวิตกกังวล แล้วก็อาจจะยังแบบคาราคาซังไม่เคลียร์ชัดเจนอยู่ก็ได้นะ อาจจะเป็นคนเนี่ยชาวธาตุไฟนะคะ Emperor คนนี้ ทำให้คุณรู้สึกเป็นก้าวดาบปวดหัวมาก่อน หรือว่ายังคงปวดหัวอยู่ เพราะเขาเข้ามายุ่งกับคุณอยู่นะตอนนี้ก็ได้ หรือตัวคุณเองนั่นแหละ ที่ยังเป็นห้าถ้วย ไม่ลืมกับความสัมพันธ์ครั้งเก่า หรือว่าอะไรที่มันเพิ่งผ่านมาคุณก็ยังไปจำมันอยู่นั่นเองนะคะ ขอให้คุณมองไปข้างหน้านะคะ สิ่งใหม่ๆกำลังเริ่มต้นนะ การงานการเงินหรือแม้กระทั่งเนี่ยความรักความสัมพันธ์ครั้งใหม่ จะเป็นการเริ่มต้นที่ดีสำหรับคุณชาวธาตุลม เพราะฉะนั้นให้มองไปข้างหน้านะคะ คนที่จะเข้ามาเนี่ยผู้อ่านมองดูว่าเนี่ยมาจากการเดินทางของคุณเนี่ยแหละ ถ้าคุณได้มีการเดินทางระยะใกล้ระยะไกลนะคะ อาจจะไปกับเพื่อนหรือไปกับครอบครัวหรือไปคนเดียวก็แล้วแต่หรือว่าการโยกย้ายถิ่นฐาน การย้ายบ้านก็ได้อะถ้าใกล้ๆก็คือย้ายบ้าน ย้ายที่อยู่ย้ายคอนโดย้ายอะไรก็แล้วแต่ย้ายที่พักอะค่ะ มันจะเปลี่ยนสังคมคุณไปนะคะ จะมีการเปลี่ยนแปลงสังคมที่คุณจะไปอยู่ใหม่นี่แหละ แล้วทำให้คุณได้เจอคู่ ได้เจอคนใหม่ที่จะเข้ามาความสัมพันธ์ใหม่ แล้วทำให้คุณมีความสุข เพราะว่าเป็น The World นะคะ จะเปลี่ยนแปลงคุณไปตลอดนับจากนี้เลย ถ้าได้เจอนะคะ คุณต้องสังเกตเอานะคะ ว่าเขาเข้ามาเขาทำให้คุณมีความสุขไหม The World หมายความว่าทำให้คุณมีความสุข ถ้าคนที่เข้ามาไม่ใช่คนที่ทำให้คุณมีความสุขนะคะ ก็ไม่ต้องสนใจเลย แสดงว่าเขาเป็นตัวปลอมแน่นอนนะคะ คนที่เข้ามาต้องเข้ามาแล้วมีแต่ให้คุณเท่านั้นนะ ชาวธาตุลม ผู้อ่านอยากจะแนะนำนะคะ คุณน่ะก่อนหน้านี้อย่างที่บอกแหละ คงจะแบบว่ายังคิดไม่ตกกับเรื่องราวที่ผ่านมานะคะ เป็น Queen Cup เหมือนคุณเคยแบบให้ความรักความใส่ใจกับใคร ก่อนหน้านี้คุยกับใครแล้วก็แบบว่าไม่ค่อยจะเป็นไปตามอย่างที่คุณคิด คุณก็เลยรู้สึกว่ายังอาลัยอาวรณ์กับความสัมพันธ์ครั้งนั้นอยู่นะคะ แต่ผู้อ่านอาจจะบอกว่าเลิกคิดนะคะ พยายามคิดบวก move on ไปข้างหน้าได้แล้ว พอชีวิตของคุณต่อจากนี้จะเป็นชีวิตที่ดี มีความสุขสมหวังในสิ่งที่คุณอาจจะขอกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ ให้คุณเจอคู่แท้ หรือว่าเจอ soulmate คุณก็จะได้เจอผู้อ่านคิดว่านะคะ เป็นแบบนั้น ถ้าดูจากตามหน้าการ์ดหน้าไพ่แล้วมองว่าช่วงพลังงานตอนนี้ของชาวธาตุลมมาเป็นพลังงานที่ดี ขอแค่คุณนะลดความเครียดของคุณลงไป ไม่ต้องคิดเยอะ คิดเยอะก็ไม่ได้ช่วยอะไรค่ะ บางทีการที่คนเข้ามาหาคุณเยอะๆ มาปฏิสัมพันธ์ด้วยเนี่ย มันทำให้คุณได้เรียนรู้คนหลากหลายรูปแบบนะ ไม่ได้ทำให้เรารู้สึกว่าแย่เสมอไปนะคะ บางทีคุณอาจจะรู้สึกรำคาญ ถ้ามันเข้ามาเยอะเกินไปใช่ไหมคะ แต่ว่าจริงๆแล้วอ่ะ เข้ามาแล้วอ่ะ คุณสามารถดูได้ไง ว่าคนนี้เป็นยังไง คนนี้เป็นยังไง คนเรามีทั้งดีและไม่ดี ถ้าคนนี้ไม่ดี คุณก็มีประสบการณ์แล้วอ๋อคนนี้มาแล้วไม่สุภาพกับฉันเลย คนนี้มาแล้วสุภาพกับฉันจังเลย คนนี้ใช่จังเลย แบบคุยกันแล้วทำไมเขาคุยถูกคอ เขาดูสุภาพเนาะ อะไรอย่างเงี้ย รู้สึกว่าแบบ มีการเอาใจใส่คุณ ไม่มามาหายหายนะคะ มาแล้วก็มาสม่ำเสมอ มีความชัดเจนให้กับคุณ ผู้อ่านมองดูว่าไปต่อได้เนาะ มองดูแล้วล่ะชาวธาตุลมนะคะ ตอนนี้คุณน่ะ น่าจะแบบเครียดแค่ว่าคนเข้ามาแล้วคุณอาจจะแบบว่าตั้งการ์ดไม่ค่อยสนใจทั้งๆที่มีคนเข้ามาเยอะแล้วมีเสน่ห์นะ มีเสน่ห์เลยแหละ เพราะฉะนั้นน่าเปิดใจคุยไปนะคะ ไม่ว่าใครเข้ามาแล้วพยายามลืมเรื่องเก่าๆทิ้งไปบ้าง ไม่ต้องเก็บมาคิดนะคะ เรื่องเก่าก็คือเรื่องเก่า เราก็ต้องเปิด chapter ต่อไป หนังสือก็ต้องเปิดหน้าต่อไปใช่ไหมคะ โอเค มาดูนะคะ Romance Angel อยากจะแนะนำอะไรคะ กับชาวธาตุลมมิถุนตุลกุม คนโสดคะ ขอ2ใบค่ะ Pay attention to the red flag ให้ระวังคนที่มีทั้งปลอมมีทั้งจริงนะคะ Honeymoon เห็นไหมคะ ก็ตรงกับไพ่สอดคล้องกับ 10 ถ้วยนะคะ ถ้าคนที่ใช่เข้ามาแล้ว ก็จะทำให้คุณมีความสุข มีเวลา moment ที่ดี คุยกันเอาใจใส่กันนะคะ สามารถพัฒนากันไปได้ยาวๆถึงขั้น sweet romance ใช้เวลาไปเที่ยวด้วยกันได้ ถ้าคุณทั้งคู่ได้ ไปไหนไกลๆ หรือใกล้ๆ แต่เป็นที่ต่างๆไปนะคะ ไม่ใช่ที่ที่คุณอยู่ประจำนะ ได้มี moment ร่วมกับเขาอะนะคะ แล้วให้ระวังเนี่ย pay attention to the red flag ก็คือให้ระวังให้ระวัง มีสัญญาณเตือนอะไรมา แค่เอ๊ะ สมมุติว่าคุณคุยกับใครแล้วเอ๊ะ ว่าเอ๊ะ คุยกับคนนี้แล้วแปลกๆ เนาะ ดูแบบเป็นสแกมเมอร์หรือเปล่า ถ้ามาทางออนไลน์นะคะ หรือเอ๊ะ เข้ามาจีบฉันแต่ดูแบบ โสดจริงหรือเปล่าคนนี้ดูมีความลับจังอะไรอย่างเงี้ย ก็ให้ ศึกษาดูดีๆนะคะ ใครที่เขาแบบดูเป็นความลับกับคุณเยอะไม่เปิดเผยอย่างเงี้ย ผู้อ่านมองดูว่าไม่โอนะคะ ไม่โอ จากประสบการณ์ของผู้อ่านเลย เพราะฉะนั้นนะอยากให้คุณแบบ ใช้ใจด้วยและใช้สมองคุณด้วย คือเราต้องใช้ทั้งหัวใจใช้ทั้งสมองเรานะคะ โสดเดี๋ยวนี้ต้องโสดแบบ ไม่ว่าจะคุณผู้หญิงคุณผู้ชายเนาะคุณก็ต้อง นะคะ คือใช้ทั้งใจใช้ทั้ง ความคิดว่าเราอะ ชอบแบบไหนไม่ชอบแบบไหนนะคะ อย่าแบบว่า คือเขาเรียกว่าอะไรอะบางคนคุยกันตอนแรกเนาะก็รีบรีบรีบๆแล้วก็แบบไม่ได้แบบเอะใจหรือระวังอะไรก็ พลาดพลั้งพลาดท่าไปอะไรเงี้ย เพราะว่ามีเยอะนะคะ คนใกล้ชิดผู้อ่านหรือ อะไรก็แล้วแต่ก็พลาดพลั้งเยอะ เพราะฉะนั้นน่ะคืออยากจะให้ทุกท่านน่ะระวังนิดนึง ถ้ามาทางด้านแอปเดตหรือออนไลน์อย่างเงี้ย ก็ให้ดูนิดนึงว่าไม่ใช่สแกมเมอร์เนาะก็ไปต่อได้นะคะ หรือว่าโสดจริงไหม แต่โอเคอ่ะเราก็ต้องเรียนรู้กันใช่ไหมคะ คือถ้าไม่ได้เจอหน้าการเรียนรู้มันยากลำบากอยู่แล้ว ก็ต้องศึกษาไปเรื่อยจนกระทั่งได้วิดีโอคอลคุยนะคะ หรือว่าได้มาเจอตัวเป็นๆกัน แล้วได้เห็นเขาจริงๆว่า เออ ยังไงเขาเป็นอย่างนี้จริงไหมตรงปกหรือเปล่า คุยกันแล้วเป็นยังไง เปิดเผยกับเราแค่ไหนนะคะ มันดูหลายอย่างมากเลยค่ะนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยไพ่มาเตือนว่าให้คุณดูสัญญาณแดงเตือนด้วยละกันว่าถ้ามีอะไรไม่ชอบมาพากลก็ ถอยหรือบล็อกเลยนะคะ นั่นแหละ แล้วก็เลือกคนที่ใช่นะคะ คุณจะมี moment ที่ดีนะคะ enjoy together moment ที่ดีกับคนที่คุณรู้สึกดีนะคะ ถ้าคนคุยที่ คนโสดที่มีคนคุยอะถ้าเกิดสมมติว่าได้มาเจอกันน่ะ คุณก็อาจจะได้มีโมเมนต์ฮันนีมูนร่วมกันนะคะ พอไพ่ออกมาค่อนข้างดี ขอให้คุณแบบเปิดใจที่จะคุยละกัน คุณฮอตอยู่นะคะ มีเสน่ห์ช่วงนี้อย่างที่ผู้อ่านบอกนะ ชาวธาตุลมฮอตมากเลย มาดูนะคะ Wing of Soul Sister นางฟ้าไทยนะคะ สวยมาก อยากจะแนะนำอะไรคะ Why อยากจะแนะนำอะไรชาวธาตุลมคะ ขอหนึ่งใบให้กับธาตุลมหน่อยค่ะ ไพ่บอกว่า take solitude trip to place you always dream to go อะไรที่คุณหวังไว้ อะไรที่คุณคาดหวังนะคะ ภาวนาไว้กับสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือปรารถนาไว้ในใจให้คุณไปตามฝันของคุณเลย ถ้าคุณอยากจะเดินทางไปไหนอย่างที่ไพ่ขึ้นมาว่า The World ก็ขอให้คุณไปนะคะ แล้วคุณก็อาจจะได้พบกับคู่ของคุณนะคะ พบกับฝันที่คุณวาดหวังไว้ ไม่ว่าฝันนั้นจะเป็นคู่ที่ดี ความรักที่ดี ความรักที่สมหวังก็ขอให้คุณไปในทิศทางที่คุณหวังนะคะไพ่อยากบอกว่าให้คุณไปตามฝันนะคะ คิดคาดหวังตามที่ฝันของคุณอยากจะได้นะคะ การ manifest แรงดึงดูดช่วยได้เสมอนะคะ การที่คุณคิดอยู่ในใจว่าอ๋อคุณอยากเจอแบบนี้ คนแบบนี้ คุณก็ต้องมี dream list ที่ชัดเจน คุณอยากทำอะไร ไปไหนทำงานแบบไหนก็ขอให้คุณมีเป้าหมายที่ชัดเจน แล้วคุณก็จะพบกับผลลัพธ์ที่คุณต้องการนั่นเองนะคะ ไพ่บอกว่าให้คุณนะคะ ไปตามทางของคุณตามฝันของคุณนะคะ เชื่อมั่นในสิ่งที่คุณหวังและคุณเคยขอ โอเคไหมคะ สำหรับชาวธาตุลมนะคะ ก็ประมาณนี้เนาะคนโสดมองดูแล้วมีคนเข้ามามากๆนะคะ มีแน่ๆนะคะ ต้องลองสังเกตดูแล้วก็เปิดใจคุยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นภาพกว้างสำหรับคนโสดชาวธาตุลมขอให้เปิดใจรับนะคะ มันอาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้าง เพราะมันเป็น general reading ใครตรงกับผู้อ่านก็ถือว่าท่านจูนพลังงานตรงกับผู้อ่านนะคะ ก็ ถ้าอยากจะปรึกษาส่วนตัวดูส่วนตัวก็เชิญนะคะ แอดไลน์ได้ ตอนนี้ผู้อ่านก็มีโปรโมชั่นนะคะ ยินดีมากๆนะคะ ที่จะให้คำปรึกษากับทุกท่านนะคะ โอเค วันนี้ก็ประมาณนี้นะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ